สวัสดีค่ะ พบกับครัวบ้านนิชานันท์นะคะ ครัวบ้านๆของเรานะคะ ในวันนี้นะคะ ในวันนี้เราจะมาต้มกระดูกหมูกับหน่อไม้นะคะ แล้วก็เห็ดหัวหนูนะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ในกระทะของเรานี้นะคะ ก็จะเป็นกระดูกหมูนะคะ น้ำสามถ้วยนะคะ คุณผู้ชม แล้วก็กระดูกหมู สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ก่อนอื่นนะคะ อันดับแรกนะคะ คุณผู้ชมต้องต้มกระดูกหมูให้เปื่อยก่อนนะคะ ในน้ำกระดูกหมูก็จะมีแคลเซียมเยอะนะคะ บำรุงร่างกายนะคะ หมูก็จะให้โปรตีนนะคะ แล้วก็มีแร่ธาตุนะคะ เดือดแล้วนะคะ นี่เปื่อยแล้วต้มไป สิบห้า นาทีถึง ยี่สิบ นะคะ เราก็จะใส่หน่อไม้ค่ะ หน่อไม้เหล่านี้เราเราเลือกหน่อไม้เหลืองนะ เป็นหน่อไม้สดนะคะ สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ จะเยอะไปไหมเนี่ย เต็มกระทะ เดี๋ยวเอาสักครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ ค่ะ นะคะ เราทุบหน่อไม้นะคะ เปลี่ยนไปค่ะ หน่อไม้นี่ก็จะมีกากใยเยอะนะคะ แล้วก็มีแคลเซียม มีโพแทสเซียมนะคะ เยอะแล้วพร้อมทั้งกับวิตามิน เอ ค่ะ อันนี้ก็เป็นเห็ดหัวหนูค่ะ วันนี้ ห้าสิบ กรัมนะคะ เดี๋ยวใส่สักครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ เห็ดหัวหนูบำรุงร่างกายนะคะ บำรุงปอดนะคะ ช่วงนี้ต้องบำรุงปอดมากๆเลยนะคะ ให้ปอดเราแข็งแรงค่ะ นะคะ ค่ะ ใส่ไปนะคะ แล้วก็เก๋ากี้ค่ะ บำรุงสายตานะคะ วันนี้เป็นอาหารสุขภาพมากมายนะคะ ใส่ไปค่ะ กินเหมือนแกงจืดนะคะ คุณผู้ชม ซดน้ำนะคะ แล้วก็กินทำเสร็จแล้วกินเลยนะคะ จากนั้นก็จะใส่เครื่องปรุงนะคะ สักช้อนหนึ่งค่ะ น้ำปลาค่ะ เราไม่ต้อง เรา เราจะไม่นี่มากนะคะ คุณผู้ชม จะไม่เค็มเยอะนะคะ แล่มๆพอ ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนค่ะ นะคะ ทำแล่มๆ อย่าเยอะ ซดน้ำนะคะ กินน้ำเยอะๆนะคะ น้ำกระดูกหมูบำรุงร่างกายนะคะ เดี๋ยวให้เขาเดือดค่ะ สำเร็จแล้วค่ะ ง่ายๆค่ะ ทำเองนะคะ ทำกินเองค่ะ ง่ายๆนะคะ ไม่ยากค่ะ อาหารบ้านเราทำเองนะคะ เสร็จแล้วก็กินเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดือดพุ่งเดียวนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลากินค่ะ <laughs> เวลาที่ทุกคนชอบค่ะ เห็นไหมคะ น่ากินไหมคะ คุณผู้ชม ทำเสร็จแล้วกินเลยนะคะ เปื่อยๆค่ะ นะคะ กินข้าวนิดเดียวนะคะ อย่ากินข้าวเยอะนะคะ เกากี้บำรุงสายตานะคะ สำเร็จแล้วค่ะ คุณผู้ชม ไปกินกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ไปค่ะ ไปกินกันค่ะ เลยอะไรคะ ต้นหอมนิดหนึ่ง เอาผักเขียวนิดหนึ่ง บ้านเราปลูกเองนะคะ ต้นหอมสะอาดและปลอดภัยค่ะ นะคะ สะอาดปลอดภัยค่ะ ไปค่ะ ไปกินค่ะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บค่ะ แกงจืดนะคะ เป็นแบ่งแกงจืดนะคะ ต้มหน่อไม้นะคะ กระดูกหมูต้มหน่อไม้กับเห็ดนะคะ เห็ดหูหนูนะคะ เห็ดหูหนูบำรุงปอดนะคะ ไปกินกันเลยค่ะ ทำให้ปอดเราแข็งแรงนะคะ บำรุงเลือดนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ เราชอบนะคะ คนติดตามนะคะ ติดตามเราด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมติดตามเรานะคะ สวัสดีค่ะ หอมค่ะ หอม